พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานจากธรรมชาติ ที่นำมาใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลก เป็นพลังงานทดแทนที่สามารถนำมาใช้อย่างไม่หมดสิ้น โดยเฉพาะการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เป็นการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ไม่มีการเผาไหม้ จึงไม่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไม่มีมลภาวะทางเสียง
ปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะหันไปในทิศทางใด ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า ความต้องการด้านพลังงานมีเพิ่มสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหนึ่งในหลาย ๆ พลังงานที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้น ๆ ก็คือ พลังงานไฟฟ้า โดยพลังงานไฟฟ้านั้นเป็นที่ต้องการทั้งในส่วนของภายในครัวเรือน ธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ตลอดจนสำนักงานอาคาร และในส่วนของราชการ โดยพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานสะอาด และเหมาะสมกับการลดค่าไฟฟ้า
โรงเรียนคณะราษฎรบำรุง จังหวัดยะลา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า ถนนพิพิธภักดี ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีอาคารทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อาคาร ทั้งอาคารขนาดเล็กและอาคารขนาดใหญ่ ซึ่งอาคารที่เหมาะสมแก่การติดตั้งโซลาร์เซลล์นั้นจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด อาคาร เนื่องจากตึกมีความสูงที่เหมาะสม และไม่มีตึกอื่นๆมาบังเงาแสง โดยจะมีอาคารทั้งหมด หก อาคาร ที่จะมีภาระการใช้ไฟฟ้าสูงในระหว่างวัน เนื่องจากมีภาระทางการไฟฟ้าสูง
โครงงานนี้ผู้จัดทำจะนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากขึ้น โดยนำมาทำที่ชาร์จแบตเตอรี่จากเซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะมีแบตเตอรี่สำหรับไว้เก็บประจุด้วย สำหรับประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลก ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์มากกว่าประเทศในแถบอื่นๆ ทำให้สามารถนำเอาพลังงานจากแสงมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจัง จะสามารถลดอัตราการใช้เชื้อเพลิงได้เป็นจำนวนมากในแต่ละปี และยังช่วยลดปัญหาโลกร้อนอีกด้วย
วัตถุประสงค์มีดังนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำงานของวงจรชาร์จแบตเตอรี่สำรองไฟจากเซลล์แสงอาทิตย์ ข้อที่ สอง เพื่อศึกษาช่วงเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่สำรองไฟจากเซลล์แสงอาทิตย์ ข้อที่ สาม เพื่อศึกษาระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่สำรองไฟจากเซลล์แสงอาทิตย์
เป้าหมายของโครงการ หนึ่ง ค่าไฟฟ้ามีการลดลง จากการบันทึกค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน โดยสรุปเป็นรายปี สอง อุณหภูมิลดลง เมื่อเปรียบเทียบระหว่างอาคารที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ และไม่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ สาม นักเรียนมีความเข้าใจในด้านเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์อย่างถูกต้อง และได้เรียนรู้หลักการทางไฟฟ้าเบื้องต้น สี่ บุคลากรภายในโรงเรียนและนักเรียนเกิดการบันทึกข้อมูลและจัดทำข้อมูล ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ
ในส่วนของวิธีการดำเนินงาน คณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาข้อมูลและอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อทำโครงงานฉบับนี้ โดยจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคารที่มีความเหมาะสม ในโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา จากนั้นจะทำการต่อสายไฟลงมายังแผงวงจร เพื่อต่อเข้ากับ Solar Charge Controller โดย Solar Charge Controller จะเชื่อมต่อสายไฟกับแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ ซึ่งในการติดตั้งสายไฟไปยังอุปกรณ์ต่างๆ จะมีตัวเบรกเกอร์ติดตั้งไว้ บวกกับตัว Surge Protective เพื่อความปลอดภัยในการติดตั้ง หากเกิดเหตุไฟฟ้ากระชากหรือมีไฟฟ้าแปลกปลอมเข้ามา จากนั้นทำการติดตั้งสายไฟต่อไปยังอินเวอร์เตอร์ แล้วเชื่อมต่อไปที่ซิโนไทเมอร์และเบรกเกอร์ ก่อนที่จะเข้าไปยังเต้ารับสามขา เพียงเท่านี้นักเรียนก็สามารถนำโทรศัพท์มือถือของตนเอง มาชาร์จแบตเตอรี่จากพลังงานแสงอาทิตย์ได้แล้ว
จากการทดลองการทดสอบวงจรชาร์จแบตเตอรี่ จะพบว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการชาร์จก็คือ ช่วงเวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เพราะช่วงนี้จะมีความเข้มแสงมากกว่าช่วงเวลาในตอน แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา จึงทำให้ใช้ความเร็วในการชาร์จที่ดีกว่า จากการทดสอบนี้ได้ผลสรุปว่า แสงอาทิตย์มีผลต่อประสิทธิภาพของการทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์ โดยถ้าต้องการให้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่ออกแบบขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น จะต้องมีการเปลี่ยนขนาดของแผงเซลล์แสงอาทิตย์ และขนาดของแบตเตอรี่สำรองไฟ แต่ก็จะทำให้ขนาดของเครื่องที่ออกแบบมีขนาดใหญ่ขึ้นและยากต่อการพกพา